ครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ ก็ Content รีวิวก็กำลังมา ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนี่เลยอีกหนึ่งเล่มนะครับ ก็คือจะเป็นหนังสือการ์ตูนเนื้อคู่ The Final Answer นะครับ ก็เป็นของบริษัทสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ แล้วก็การ์ตูนไทยสตูดิโอนะครับผมร่วมกับ จี ที เอส นะครับผม เป็นเล่มเดียวจบนะครับ จบในในเล่มนะครับผม อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าปกนะครับ ก็จะมีขวัญใจ มีโจ มีธิดา คุณรุต คุณโฉม เฮียผา คุณวี เอ่อ ต้นข้าว แล้วก็ต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อคู่นะครับผม แล้วก็จะเป็นเล่าเรื่องราวนิดนึงว่า เออ ในขณะที่ขวัญใจยังสับสนว่าจะเลือกใครระหว่างโจกับคุณวี เธอและชาวสวัสดิทวีสุขก็ได้หลงไปยังป่าดงดิบ แล้วก็ได้พบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยในเล่มนี้นะครับผม พวกเขาและเธอจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ และจะกลับบ้านได้หรือเปล่า ตกลงใครเป็นเนื้อคู่ของขวัญใจกันแน่ละเนี่ย อ่า ท้ายเล่มก็ทิ้งไว้แบบนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเช่นเดิมก็พอถอดปกออกเนาะ ก็จะเป็นตัวหน้าปกเขียวเช่นเดิมนะครับผม ปกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ปกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็วันนี้พาจ่ารุตป้ารุตแล้วก็คุณรุตมาด้วยมาเป็นเพื่อนเนาะจะได้ไม่เหงากัน <laughs> ก็โลโก้นะครับของเนื้อคู่ The Final Answer นะครับผม แล้วก็หน้าถัดไปก็จะเป็น Editor Talk นะครับผม ก็จะเป็นคำของบรรณาธิการบริหารการ์ตูนไทยสตูดิโอนะครับ เขียนไว้ ก็เป็นลายเซ็น คุณโฉมน่ากลัวมากนะครับผม ก็แอบน่ากลัวนิดนึง ก็ไล่เลยก็นี่จะเป็นเจ๊โฉมเนาะ แล้วก็คุณวี เฮียผา โจ คุณรุตนะครับผม แล้วก็จะมีขวัญใจ มีธิดา มีต้นข้าว แล้วก็ต่อนะครับผม ก็แบ่งออกเป็นหก part นะครับผม ก็คือ ก็คือเปิดเรื่องมาเหมือนเนื้อคู่ประตูถัดไปเลย ก็คือแบบ เอ้า อยู่บนเครื่องบินแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็จะมาเล่าว่าเอ้ยตอนที่หนึ่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็คือ เฮียผาเนี่ยได้ไปงานเปิดตัวลองกองแพทที่ปารีสทีนี้เฮียผาไปกับธิดาธิดาก็เลยชวนขวัญใจไปด้วย ด้วยความที่แบบว่าเออเนี่ยเพื่อนๆในบ้านสวัสดีทวีสุขก็อยากจะไปด้วยเหมือนกัน คุณโฉมก็เลยคิดแผนออกมาว่าเออ เราจะตามพวก ธิดาเฮียผา ขวัญใจไปได้ยังไงนะครับก็คุณโฉมก็คิดแผนคิดแผนออกมาเนี่ยแหละ เนี่ยประชุมแผนกันแล้ว เห็นไหม คุณโฉมก็ปลอมเป็นแอร์โฮสเตสนะครับผมแล้วก็ เป็นแบบเหมือนพนักงานโดยสารบนเครื่องบินเนี่ยก็จะมีโจด้วยแล้วก็ต่อเป็นคนขับเครื่องบินเออต่อเป็นคนขับเครื่องบินเนาะแล้วก็เนี่ย คุณวีก็มาด้วยเหมือนกันด้วยความที่ว่าคุณวีอ่ะคุณวีก็จะขึ้นเครื่องบินต้องฉีดยาสลบอยู่แล้วแล้วทีนี้คุณวีเป็นลมฉี่แตกด้วยต่อก็เลยต้องออกจาก จากห้องกัปตันเนี่ยห้องนักบินเนี่ยออกมาช่วยคุณวีทีนี้ต่อมันคงลืมมามั้งว่ามันขับเครื่องบินอยู่เครื่องบินก็เลยแบบดิ่งลงเหวไปที่ป่าแต่ถามว่าทุกคนเป็นอะไรไหมทุกคนก็ไม่ได้เป็นอะไรภาพตัดมาคือแบบเครื่องบินหัวปักอยู่อย่างนี้แล้วอะ อืม แล้วพอตอนที่สองก็คือแบบอ่ะทุกคนปลอดภัยดีกันหมดนะแล้วก็ออกมาจากเครื่องบินทีนี้ก็ งงว่าเอ้ยตัวเองอยู่ที่ไหนอยู่ในป่า อะไรหรือเปล่าก็เดินเดินหาเดินเดินหาทางออกไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ทุกคนก็คือปลอดภัยนะเครื่องบินตกนี่คือแบบไม่เป็นอะไรร้ายแรงเลย แล้วก็ทุกคนก็พยายามหาอาหารบนเครื่องบินนะ แล้วก็ทุกคนก็กินอาหารบนเครื่องบินประทังชีวิตกันไป จนหมดแล้วก็เดินไปเจอเสือนะแล้วก็ พอเจอเสือก็ ไม่ได้เป็นอะไรอีกเพราะว่าจ่ารุดจ่ารุดเข้ามาช่วยไว้นะนี่ จ่ารุดมาด้วยนะเออจ่ารุดมาในเล่มด้วย จ่ารุดก็เข้ามาไล่เสือนะทุกคนก็เหมือนจะปลอดภัยแต่ถามว่าจ่ารุดอะไล่ได้ไหมก็ไล่ไม่ได้หรอกอยู่ดีๆก็มีลูกดอกจากไหนไม่รู้มาปักที่ตัวเสือนะครับผมแล้วก็ เหล่าลูกดอกเนี้ยก็ยิงเสือจน สลบไปนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของคนในเผ่านะครับ ในตอนที่สามนะหลังจาก หลังจากที่ชาวคอนโดสวัสดีทวีสุขกับไปเจอกับเสือแล้วก็ชาวเผ่าอูกาอูกามาช่วยไว้ได้ทันนะก็ตอนที่สามเขาก็จะว่ากันด้วยเรื่องว่าเออเนี่ยชาวเผ่าอูกาอูกาก็จะแนะนำตัวแต่ทีนี้ก่อนจะแนะนำตัวว่าเป็นใครคุณโฉมก็บอกก่อนเลยว่าพวกเรามาดีอย่าทำร้ายเราเข้าใจไหมจ๊ะนี่ก็วิธีการแนะนำตัวของคุณโฉมแต่ถามว่าชาวเผ่าอูกาอูกา งงไหมล่ะก็งงไงเพราะเขาไม่รู้ภาษาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วทีนี้เปิดตัวหัวหน้าเผ่าอูกาอูกาชื่อว่าซาไก ธิดาถึงขั้นบอกว่าหล่อลืมผัวไปเลย อ่ะก็พา ซาไกชาวเผ่าอูกาอูกาหัวหน้าเผ่าชาวอูกาอูกาเนี่ยก็พาชาวสวัสดีทวีสุขเนี่ยมาที่ห้องพักของตัวเองบ้านพักของตัวเองหรือบ้านพักของชาวเผ่าเนี่ยแหละ แล้วทีนี้ก็มันก็ดูแปลกๆเนาะมีแบบ กะโหลกมีร่างมนุษย์นะแต่ทุกคนแต่ชาวเผ่าก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ต้องกลัวนะอะไรอย่างนี้ ทีนี้ หัวหน้าเผ่าซาไกเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ย ดีใจมากที่ได้พบกับขวัญใจเพราะว่าขวัญใจเนี่ยคือเนื้อคู่ของเขา อ่า ทีนี้ในตอนที่สี่ก็คือ ขวัญใจเนี่ยหลังจากที่ซาไกสารภาพกับขวัญใจว่าผมเป็นเนื้อคู่ของคุณ ทีนี้ขวัญใจก็แบบว่าเออ จริงเหรอหรืออะไรเงี้ยแล้วซาไกว่าเอออยากมีลูกสักห้าคนแต่ทีนี้ ซาไกกับขวัญใจก็คือแบบ ปกติเลยแต่คือเพื่อนที่เหลือชาวสวัสดีทวีสุขที่เหลือเนี่ยก็คือโดนโดนชาวเผ่าอูกาอูกาเนี่ยจับตัวแล้วก็แบบเหมือนแบบทรมานอยู่อะไรเงี้ยซาไกเนี่ยได้ขอขวัญใจ เอ่อ ลองคบดูลองขอเป็นแฟนนะแล้วทีนี้ อะไรก็ไม่รู้บังตาขวัญใจอ่ะขวัญใจก็โอเค มาปรึกษากับธิดาว่าเออเนี่ยฉันจะลองคบกับคุณซาไกดีไหม แล้วธิดาก็บอกเออแกลองเลือกคุณซาไกดูไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะหมายถึงคนที่ดีไม่ได้หมายถึงคนที่ฟ้าส่งมาให้ก็ได้นะ อ่าธิดาก็แนะนำกับขวัญใจแบบนี้ขวัญใจก็เลยลองตัดสินใจคบกับซาไกก็จบตอนที่ห้าไป ก็ขวัญใจว่าเออลองคบกันดูนะอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอขวัญใจคบกับซาไกเรียบร้อย อ่าซาไกก็เลยส่งชาวสวัสดีทวีสุขเนี่ยที่เหลือเนี่ย เอ่อกลับฝั่งไปที่ บ้านสวัสดีทวีสุข แต่ทีนี้ทุกคนน่ะชาวสวัสดีทวีสุขก็รู้สึกเป็นห่วงขวัญใจว่าเฮ้ยขวัญใจดูแปลกไปนะหรืออะไรเงี้ยก็เลย กลับมาหาขวัญใจอีกทีนึง ทีนี้ ขวัญใจก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเออเนี่ยคุณซาไกเขาแปลกๆไปแล้วก็ได้บอกกับคุณซาไกว่ายังไงเนี่ยขวัญใจก็ต้องเลือกโจหรือคุณวีหนึ่งในสองคนนี้เท่านั้น และทีนี้พอซาไกบอกว่าโอเคผมเข้าใจแล้วครับ แล้วซาไกก็เลยเผยธาตุแท้ของตัวตนของตัวเองออกมาว่า โอเคงั้นคุณก็มาเป็นอาหารของผมเถอะก็เหมือนเปิดเผยตัวตนว่าโอเคซาไกก็เป็นเผ่ามนุษย์กินคนหรือชาวอูกาอูกาเนี่ยก็เป็น เอ่อคนที่กินคนนั่นเอง ทีนี้ ชาวคอนโดก็เลยแบบเหมือนช่วยกันพาขวัญใจมาหนีมาได้โดยโดยมีเหล่าเพื่อนหนูมาช่วยอีกแรงหนึ่งช่วยทำร้ายชาวเผ่าซาไกแล้วก็รีบ พาขวัญใจคุณวีโจทุกคนเนี่ยขึ้นเรือหนีจากชาวเผ่าซาไกนั้นมาก็คือมีชาวกระรอกมาเฟียเนี่ย ก็คือกินพืชเป็นอาหารแต่ชอบแทะเนื้อคนเป็นชีวิตจิตใจก็มาแทะเนื้อชาวซาไกไปก็ ขวัญใจก็หลอนอยู่พอประมาณเลยนะพอกลับมาบ้านเงี้ยแล้วก็ ขวัญใจเองก็ยังคุ้นคิดอยู่ว่า ธิดาเราเนื้อคู่ของฉันเป็นใครโจหรือคุณวี ท้ายเล่ม ขวัญใจก็ในเล่มนะก็ยังไม่เลือกใครอยู่ดีก็เหมือนท้ายเล่มเขาก็อยากให้ไปติดตามในซีรีส์เนาะ ก็จบ เล่มท้ายเล่มประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น เนื้อคู่ The Final Answer เนาะ อีกเล่มหนึ่งที่ เอ่อเป็นการ์ตูนจบในเล่มเหมือนกันที่ เป็นตอนพิเศษ ของเนื้อคู่ The Final Answer นะครับผมก็สนุกดีเหมือนกันเท่าที่อ่านก็คือเหมือนว่าเออเป็นการผจญภัยในเมืองพิเศษอีกแล้วก็คือชาวเผ่าอูกาอูกาแล้วก็ ไปเจอหัวหน้าเผ่าชื่อซาไกก็คือหล่อแล้วเขาก็บอกกับขวัญใจว่าเออเนี่ยเขาเป็นเนื้อคู่ของขวัญใจนะแล้วขวัญใจก็ลองปรึกษากับธิดาธิดาก็บอกเออ จะลองคบกับคุณซาไกดูก็ได้ขวัญใจก็เลยตัดสินใจที่จะลองคบกับคุณซาไกเพราะว่าธิดาบอกว่าเออจะลองคบดูก็ได้บางทีอาจจะเป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้ก็ได้แต่พอ ขวัญใจลองคบแล้วเนี่ยคุณซาไกหรือชาวอูกาอูกาก็ส่งชาวสวัสดีทวีสุขที่เหลือเนี่ยกลับบ้านทีนี้ชาวสวัสดีทวีสุขเขาก็เลยรู้สึกเอะใจว่าเอ๊ะเหมือนอะไรบังตาขวัญใจนะทำไมขวัญใจตัดสินใจแบบนี้ตัดสินใจง่ายแบบนี้ก็เลยกลับมาช่วยขวัญใจพร้อมชาวกระรอก ชาวกระรอกก็เป็นสัตว์ที่กินพืชแล้วก็ชอบแทะเนื้อคนเป็นอาหารก็มาช่วยจัดการกับชาวเผ่าอูกาอูกาแล้วก็ชาวสวัสดีทวีสุขก็ช่วยขวัญใจกลับมาได้สำเร็จ เพราะว่าหลังจากที่ขวัญใจอ่ะบอกกับคุณซาไกว่าเฮ้ยเขาต้องเลือกหนึ่งในสองคนนี้ก็คือโจหรือคุณวี เท่านั้นในการที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของเขาคุณซาไกก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาก็คือแบบงั้นคุณมาเป็นอาหารของผมเถอะบอกขวัญใจว่าเอองั้นคุณมาเป็นอาหารของผมเถอะอะไรเงี้ย ก็ขวัญใจเลยรู้ความจริงชาวสวัสดีทวีสุขมาช่วยได้ทันก็พาขวัญใจขึ้นเรือกลับมาที่บ้านสวัสดีทวีสุข แล้วก็ ตัวขวัญใจเองก็ยังไม่รู้ว่า ตัวเองเนี่ยจะเลือกโจหรือว่าคุณวี ก็คือจบ จบในเล่มแบบทิ้งปริศนาไว้ก็เหมือนคนเขียนเขาอยากให้ไปตามต่อในซีรีส์ด้วยแหละว่าสุดท้ายแล้วในซีรีส์เนื้อคู่ The Final Answer เนี่ยขวัญใจจะเลือกใครนะครับผมก็ยังไงก็อันนี้ก็จบอีกแล้วสำหรับหนึ่งรีวิวนะครับเป็นอีกหนึ่งหนังสือการ์ตูนที่ทางสยามอินเตอร์คอมิกร่วมกับการ์ตูนไทยสตูดิโอและ จี ที เอส นะครับในการผลิต หนังสือการ์ตูนเล่มนี้ออกมาอย่างที่บอกครับก็คือว่าหนังสือการ์ตูนเนี่ยเช็คกับสำนักพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตอนนี้ไม่ได้มีผลิตหรือผลิตจำหน่ายเพิ่มแล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากหาอ่านก็หาอ่านตามแอปพลิเคชัน อีบุ๊ก ทั่วไปนะครับผมน่าจะมีจำหน่ายอยู่นะคะก็ถ้าตามหน้าปกอันนี้ก็ราคาห้าสิบบาทนะครับผม ส่วนใครที่มีอยู่แล้วนะครับก็ลองถ่ายรูปมาวางไว้ในที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าเออเอามาอวดหน่อยเออฉันยังมีครอบครองอยู่นะนะครับก็เล่มนี้ก็จะค่อนข้างใหม่นิดนึงแอร์ก็เก็บดีกว่าเล่มเล่มเล่มเนื้อคู่ประตูถัดไปนะครับผม แล้วก็ ใครที่ชื่นชอบ Content แบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาได้นะครับว่าคลิปหน้าอยากให้แอดหยิบอะไรมารีวิวหรือหยิบอะไรมาพูดถึงเกี่ยวกับเนื้อคู่ ประตูถัดไปเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครหรือเนื้อคู่ The Final Answer นะครับยังไงวันนี้แอดก็ มา รีวิวให้ทุกคนแก้คิดถึงชาวแฟนเพจเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครชาวคอนโดสวัสดีทวีสุข ให้หายคิดถึงกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องบอกลากันไปแล้วยังไงก็ฝันดีทวีสุขนะครับ
เฮ้ยแต่มันไม่เห็นห้องน้ำ